ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับบ่าวเจ้อมงอุบลนะครับวันนี้เราพบเจอกันอยู่ที่ ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์อีกแล้วครับหลังจากที่ เมื่อเช้านะครับเราก็ได้ทำการตรวจเช็คเจ้า SK เนี่ย เจ้า312 RED โอ้ครับเพราะเมื่อเช้าก่อนหน้านี้เราเพิ่งจะขึ้นใน SK 200นะฮะ-9เดินทางไปสปป.ลาวนะวันนี้ ต่อกันมานะครับนี่เทเลอร์มาแล้วเจ้า 312D จะเดินทางไปยังชลบุรีนะครับก็ เทเลอร์มาแล้วนะครับนี่ก็สวยๆแบบนี้แพมๆนี่ เอาไหนว่าจะเอา10 ล้อไปนะครับนี่ครับ10 ล้อไม่ไปเอา12 ล้อไปนะครับ เพราะว่าเราจะมีก้อนยางครับก้อนยางที่คุณลูกค้า ติดรถมานะครับคุณลูกค้าเอากลับนะเพราะตัวนี้คุณลูกค้าใช้ในงาน ทำหมู่บ้านทำสวนนะครับตัวนี้ เอา ได้มองยัง ครับก็12 ล้อเช่นเคยนะครับระยะทางจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์ไปบ้านคุณลูกค้า120 โลนะครับก็คาดว่าน่าจะเดินทางกันประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง นะครับ2 ชั่วโมงครึ่งขณะนี้ก็เวลาบ่าย 2นะครับนี่ ก็จะเป็นตัวนี้ครับกับ 312D นะครับแต่สติกเกอร์ของเราทำให้ใหม่เป็น 313D2 นะครับตัวนี้เป็นปี 2008 นะครับอย่างที่เราได้ลงคลิปไปแล้วนะครับนี่ ในราคา 1,300,000 บาทแท็กใหญ่นะครับทำสีให้ท่านใหม่หมดแบบนี้ ราคาไม่แรงครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 8,600 ใช่ไหม มองเห็นป่ะ 8,681 ชั่วโมงนะครับนี่แอร์เย็นฉ่ำๆครับน้ำยาแอร์หยดติ๋งๆครับนี่ รับประกันความเย็นโดยนี่ ครับน้ำยาแอร์เย็นฉ่ำ นะครับ ระบบของเหลวนะครับอย่างที่บอกไปครับตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้ท่าน นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น ของพาเลท นี่ครับก็อย่างที่บอกไปครับมีก้อนยาง แล้วก็เดี๋ยวให้ ทีมช่างนะครับเอา อุปกรณ์ของแถมขึ้นก่อนโอ้ยตักยาวเกินไปน้องถอยออกอีก มาไป อีก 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 อ๋อ คันนี้มีก้อนยางแถมด้วย นะครับ ก้อนยางนี่ก็ดีคือในเรื่องของการใช้เดิน ในปูนนะครับ แต่ถ้าไปแถว งานลงดินไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ คันนี้ช่วงล่างนะครับถอด แผ่นยางออกมาเนี่ยโอ้โหแผ่นแท็กสวยๆครับนี่ ครับถอดก้อนยางออกมานะครับ แผ่นแท็กสวยๆแบบนี้นี่ ดูนะครับ ดูครับ เพราะว่าแผ่นในยางแผ่นก้อนยางมันจะบังไว้สันนี้ยังไม่โดนพื้นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะหุ้มไว้ครับแต่ตัวนี้ช่วงล่างนะครับเราก็กลับบูทให้ใหม่นะครับแล้วก็ใส่จระบีนี่ ครับใส่จระบี นะครับให้ใหม่ สวยครับแล้วมันราคามันไม่แรงครับนี่ ราคามันถูกกว่า312C นะครับ 312C ก็อยู่มา1.4 ล้าน 1.5 ล้านครับตอนนี้1,300,000ครับได้รุ่นใหม่ๆนะ นี่ รุ่นใหม่ๆปีใหม่ๆครับระบบออปชั่นใหม่ๆ นี่ดูครับ แล้วก็ที่สำคัญครับนี่ กรองนะครับเราติดเพิ่มแบบนี้นะครับถ้าใครนะครับที่ใช้ 312D 312E ครับติดกรองตัวนี้เพิ่ม ครับมันจะดีในเรื่องของ การ save เรื่องของน้ำนะครับกรองน้ำนะครับ กรองน้ำที่ว่ามันผสมในโซล่าเรานะมันจะติดกรองตัวนี้ก่อนนะครับจะทำให้ หัวฉีดเราทำงานไม่หนัก นะครับ รถสวยๆ อย่างที่บอกไปครับของเหลวนี่เราก็เปลี่ยนถ่ายใหม่หมด สติ๊กเกอร์ก็เป็น313อย่างที่บอกไปนะครับนี่สวย วงกี ครับ วงกีเสริมให้ครับ สวยๆนะครับหนาๆนะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็แกนเรามีไปอาร์คโคมีแกนกระบอกยก2นะครับแล้วก็กระบอกกลาง1นะครับแต่แกนกระบอกเมื่อกี้นี่เดิมๆอย่างแกนของเมื่อกี้เดิมๆสวยๆอยู่นะครับแล้วก็ ชุดบูชต่างๆนะครับอันนี้จะมีบูชข้างในนะครับชุดเต็งๆผมจะเรียกชุดเต็งๆครับก็จะมีเปลี่ยนบูชนะครับแล้วก็เสริมชิมให้นะครับ แล้วก็จะบีให้นะครับคือพูดง่ายๆแน่นๆครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ คุณลูกค้าก็ยังอยู่นะครับคุณลูกค้าว่าเดี๋ยวขับตามตูกันไปนะครับ ก็จะเดินทางไปยังชลบุรีนะครับเขตติดต่อระยองนะครับ มาแล้วนะครับ ไปช่วยคุณลูกค้าตักเงินตักทองเข้าวงเข้าบ้านเด้อ นะครับจะได้มีคันที่2ที่3ตามมาเร็วๆนะครับ ครับนี่ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่2นะครับของวันนี้ นะครับหลังจากที่ภารกิจแรกก็จัดส่ง SK 200นะครับที่จะเดินทางไปยังสปป.ลาวนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยเมื่อตอน ก่อนเที่ยงนะครับ ก็นี่ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ เบาน้องเบา อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย พอ พอ แล้วก็รถกระเช้านะครับเราก็มีทำไว้ละสำหรับการซ่อมบำรุงนะครับ ตึกของเรานะครับนี่ เป็นรถกระเช้า 21 เมตร เรียบร้อยนะครับ เป็นว่าจัดส่งเรียบร้อยครับกับ 312D นะครับ อันนี้เราก็จะเดินทางไปยังจังหวัดชลบุรีนะครับก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับที่ไว้ใจครับกับบริษัทบางนาแทรคเตอร์บริษัทเล็กๆของเรานะครับได้ดูแลรถคันใหม่ของท่านนะครับก็หวังว่าจะมีคันที่2ที่3นะครับเร็วๆนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าบริษัทบางรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ 100% นะครับฝากด้วยครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์บริษัทบางนามอเตอร์นะครับบริษัทที่นำเข้ารถขุดแท้ๆจากญี่ปุ่น 100% นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับตามเบอร์โทร 085-840-0788 ครับบ่าวโจ้เมืองอุบลยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับจะได้รุ่นไหนขนาด 5 ตัน 3 ตัน 10 ตัน 12 ตัน 13 ตันครึ่ง 20 ตัน 21 ตันก็กิ้งกลางมาได้ครับยินดีรับใช้ ทุกๆท่านนะครับเรามีให้ท่านเลือกมากมายไก่กรองนะครับ สนใจรุ่นไหนไม่เข้าใจแบบไหนก็กิ้งกลางสอบถามมาได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ผม นะครับบ่าวโจ้เมืองบนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ครับผมพร้อมกับทีมงานทุกๆท่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ